และนี่คือรายการ The Toilet Show นะครับในช่วงขี้โชว์โชว์โชว์ช่วงนี้ฮะจะเป็นช่วงที่เราจะได้ชมโชว์ที่เรียกว่าสุดยอดนะฮะทั้งจากเมืองไทยนะครับและอีกหน่อยนี่อาจจะระดับโลกมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับและแน่นอนครับโชว์ในวันนี้ที่เรานำมานะครับอยากจะบอกว่าหาดูยากมากฮะเพราะเป็นโชว์ที่เกี่ยวกับการป้องกันตัวฮะเป็นศิลปะการต่อสู้มีมากว่า 1,500 ปี เกิดขึ้นที่เมืองจีนครับแน่นอนนั่นคือมวยจากวัดเส้าหลินนะฮะและในเมืองไทยนะครับมีไม่กี่คนนะฮะที่จบมาจากโรงเรียนนั้นนะครับแล้วปัจจุบันนะครับมาเป็นอาจารย์ที่นี่และโชว์ The Toilet ในวันนี้นะฮะเป็นโชว์กังฟูเส้าหลินจากโรงเรียนไทยจีนเส้าหลินโดยอาจารย์จูฉีกัวเส้าหลินรุ่นที่34พบกับท่านได้เลยครับผม นะฮะ และนี่แหละครับคืออาจารย์จูฉีกัวของเรานะฮะผมเรียกชื่อถูก
ครับ
นะฮะอาจารย์พูดไทยได้ด้วย
พอได้ครับครับ
แสดงว่าอาจารย์มาอยู่ที่นี่นานแล้วนะฮะ
อยู่นานแล้วครับ
อยู่นานแล้วมาอยู่กี่ปีแล้วครับ
ผมก็ตอนโรงเรียนประมาณ6 ปีแล้วนะครับ
ตั้งโรงเรียนมาประมาณ6 ปีแล้วนะครับนี่คืออาจารย์จากโรงเรียนไทยจีนเส้าหลินนะฮะและที่แน่ๆนะครับอาจารย์จบมาจากวัดเส้าหลินจริงๆปกติเนี่ยถ้าเคยเห็นรายการอื่นแล้วก็ส่วนมากจะไปสอนศิลปะป้องกันตัวเฉยๆ
ใช่ครับ ครับ
แต่มาวันนี้เนี่ยยังไม่เคยโชว์กันแบบโชว์เต็มๆ
ครับเพราะว่าวันนี้มารายการนี้เราก็โชว์เต็มเลยครับ
อ๋อแต่ที่สำคัญครับเร็วๆนี้นะครับจะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นนะฮะนั่นก็คือในทุกต้นปีนะครับคืออาจารย์จากวัดเส้าหลินปกติเนี่ยจะไม่ปล่อยให้นักเรียนเนี่ยออกไปสถานที่อื่นได้ง่ายๆ
ครับ
แต่ทุกๆปีในเมืองไทยจะมีศิษย์จากวัดเส้าหลินมารวมตัวกันที่นี่
ครับ
โดยอาจารย์จูของเรามาเพื่ออะไรฮะ
ปลอดภัยกังฟูให้คนไทยรู้จักนะครับ
อ๋อเป็นการเผยแพร่นะครับจากวัดเส้าหลินจริงๆปีละครั้งเดียวนะครับและช่วงต่อไปนะครับไหนๆมารายการ The Toilet ของเราแล้วนะฮะช่วงต่อไปจะเป็นการโชว์การต่อสู้เรียกว่าหนักขึ้นยากขึ้นแล้วใช้ได้จริงเอาละฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวพบกับโชว์ชุดใหญ่นะครับจากอาจารย์จูฉี่กัวเส้าหลินรุ่นที่34ได้เลยครับผม
ไหนเราก็จะต้องไม่ตึง เล็งเล็งสุดแห่งนี้ซะให้คุณดูให้เก็บดีดีดู
อืม